เดินทางมาซื้อของ ประจำสัปดาห์นั่นแหละพี่น้อง มาซื้อของที่ร็อกฟอร์ด ก็ข้ามอำเภอหนึ่งนะ เพิ่นบ่ซื้ออำเภอเพิ่นเด้ แบบว่ามันมีไม่ครบน่ะ มันน้อยเนาะ ของมันมีไม่ครบ แต่มันมีห้างเหมือนกัน แต่ว่าของมันไม่ครบ ก็เลยแบบ อันนี้มาให้มันได้ถึงของฉันของคุณด้วย อะไรประมาณนั้นน่ะเนาะ มันจะได้ไม่ต้องไปหลายที่ ก็มาที่ใหญ่เลย ส่วนมากเราจะมาช้อปปิ้งกันที่ต่างอำเภออยู่แล้ว เราไม่เคยช้อปปิ้งเมืองเจ้าของเลย ทั้งๆ ที่มันอยู่หน้าบ้านนะ แต่ถ้าคนจะคิดไม่เรื่องมากเท่าไหร่ ก็ซื้อหน้าบ้านตัวเอง เพราะว่าข้ามถนนไปมันก็ถึงแล้ว นาทีเดียวเอง <laughs> แทบจะเดินได้ก็เดินก็ได้ด้วยซ้ำ แต่ว่ามันเป็นแบบมันไม่เหมาะกับเดิน เพราะว่ามันเป็นหน้าบ้านคน แล้วก็มันเป็นข้ามถนนไปมันก็ข้ามสะพาน มันก็ถึงตลาดแล้วหน้าบ้านฉันน่ะพี่น้อง ก็จากสะพานบ้านฉันก็บ้านคนหกหลัง แล้วก็เป็นสนามกอล์ฟ แล้วก็ข้ามฝั่งก็เป็นในเมืองเลยนะ ถ้าคนไม่เรื่องมากนะ สำหรับข่อยก็กินได้อยู่หั่นนะ แต่ว่าพ่อใหญ่แกค่อนข้างเรื่องเยอะอยู่หั่นนะพี่น้อง เพราะว่าแกบอก ไหนๆ ก็ได้มาแล้ว มันบ่สุดนะ มันก็ต้องได้มาเอาหม่องหั้นหม่องนี้อีกนะ ลาวว่า ฉันก็เลยแบบบ่อยากจะขัดแกเนาะ โอ้ คืองามแต่หม่องหั้น น้ำน่ะบ่ เอาบ่เห็นซ้ำ น้ำเป็นน้ำแข็งเบิดพี่น้องหนาว อากาศหนาวค่ะ เห็นมีแดดแสงสว่างอย่างนี้ แต่ว่าหนาวเย็นมาก เป็นวันที่เย็นมากๆเลย วันนี้กับเมื่อวานเนี้ย สุดยอดเลยหนาว แช่แข็งเลยแบบมันบ่ได้มันหนาวธรรมดาเนาะ มันก็ปกคลุมด้วยหิมะน่ะ อากาศแย่ แย่มากๆ ขยันขับรถให้พ่อใหญ่เนี่ย ตอนแรกว่าสิบ่มานำ แต่ก็เริ่มเซ็งๆ ก็เลยอยากออกบ้านแน่นะพี่น้อง แต่จริงๆแล้วก็ออกกับเขาทุกอาทิตย์นั่นแหละ แต่นี่มันหนาวก็ เออ ไหนๆก็พอดีไปซื้อไอ้นั่นมาด้วยไง ไปซื้อใบตอง อยากจะกินไอ้ข้าวต้มมัดนะพี่น้อง ก็เลยไปซื้อใบตอง บ่จักพับน้อยๆหนึ่งตั้งว่า 4 ดอลลาร์ เกือบ 5 ดอลลาร์ 4.99 มันก็ 5 ดอลลาร์พุ้นล่ะ โอ้ แพงเติบอยู่ พับน้อยๆประมาณ ห่อก็สิบ่ได้ประมาณสักสี่ห้าห่ออยู่บ่ ก็สิแบบอาศัยเอาอันนี้เอานะ อาศัยแบบเอางามๆ ก็ห่องามๆได้อยู่หั่นล่ะ บ่สิบ่พอ หนึ่ง สอง สาม สิบ่พอห้าหกห่อหรือ 10 ห่ออยู่มั้งข้อยว่า นี่ก็ต้องแวะซื้ออาหารก่อน แวะซื้ออาหารเร่งด่วน ซื้อเบอร์เกอร์พะนะเนาะ ซื้อนั่นซื้อนี่ก่อน